ภาคที่สามเนี่ยพลโทประสานแสงสิริลักษณ์นะครับก็ไปติดตามการฟื้นฟูโรงเรียนบ้านปอนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยขอใช้สถานที่วัดดอนชัยปอนเป็นอาคารเรียนชั่วคราวเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยถูกน้ำท่วมเสียหายนะฮะแต่ว่าหลังจากที่น้ำลงแล้วก็ต้องทำการเรียนการสอนให้กับเด็กๆต่อไปก็เลยขอใช้ที่วัดดอนชัยปอนเป็นที่เรียนไปก่อนนะครับสำหรับจัดการเรียนการสอนในช่วงที่ตอนนี้อาคารเรียนกำลังฟื้นฟูกันอยู่ นะฮะและจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านผู้ชมฮะทางโรงเรียนนะฮะโรงเรียนบ้านปอนเนี่ย ได้ทำหนังสือกราบบังคมทูลขอรับความช่วยเหลือ ไปยังราชเลขาในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมฮะพระองค์ท่านเนี่ยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มาปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนของโรงเรียนนะครับ แล้วก็พระราชทานครุภัณฑ์อุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอนให้กับโรงเรียนบ้านปอนด้วยนะครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ ส่วน